เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ Amazing Thailand Muay Thai Festival 2023 ค่ะ ช่วงค่ำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก นายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมเปิดงาน Amazing Thailand Muay Thai Festival 2023 มีพันเอกธนพลภักดีภูมิเลขานุการบริหารสภามวยโลกมวยไทย มิสเตอร์โมริซิโอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลก WBC แขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินับพันคนร่วมชมงาน กองทัพบกร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดงาน Amazing Thailand Muay Thai Festival 2023 ขึ้น เพื่อเผยแพร่มวยไทยมรดกของชาติไทย เอกลักษณ์สำคัญของสุดยอดการต่อสู้ของไทยที่ชาวต่างชาติทั่วโลกยอมรับ และร่วมสืบสานงานไหว้ครูมวยไทย ส่งเสริมและสร้างประสบการณ์การเดินทางการท่องเที่ยวแบบมีความหมาย เพื่อขยายฐานนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวเชิงกีฬา ยกระดับให้การท่องเที่ยวเชิงกีฬามวยไทยได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เพื่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศ สร้างความยั่งยืนทางการท่องเที่ยวให้ประเทศไทย โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน ไฮไลท์ภายในงานวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 พบกับการแสดงไหว้ครูมวยไทยครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และโชว์แม่ไม้มวยไทยด้วยจำนวนคนที่มากที่สุดในโลกกว่า 5,000 คน นำโดยบัวขาวหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆเพื่อบันทึกลง Guinness Book World Record การแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลก การแสดงนาฏลีลามวยไทย 4 ภาคสืบทอดมาจากมวยโบราณ ได้แก่มวยโคราชจากภาคอีสาน มวยลพบุรีจากภาคกลาง มวยไชยาจากภาคใต้ และมวยท่าเสาจากภาคเหนือ กิจกรรมความเชื่อศรัทธาอาทิสาธิตการสักยันต์จากอาจารย์สักยันต์4ท่าน ที่มีความเชี่ยวชาญพร้อมอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและเป็นสมาชิกสมาคมสักยันต์แห่งประเทศไทย การสาธิตการเขียนยันต์และสอนพันผ้าคาดเชือก การสาธิตการถักมงคลและถักผ้าประเจียด กิจกรรม interactive เกี่ยวกับมวยไทย การจำหน่ายสินค้าจากสถาบันสอนมวยไทย และสินค้าเกี่ยวกับมวยไทย การจัดกิจกรรมนวดคลายเส้นและนวดแผนไทย แฟชั่นโชว์ชุดมวยไทยจากนายแบบและนางแบบการแสดงมินิคอนเสิร์ตพร้อมจอ LED Backdrop จากศิลปินชั้นนำได้แก่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ศิลปินสไปซ์วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ศิลปินแพรจ๋าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ จึงขอเชิญนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมงาน Amazing Thailand Muay Thai Festival 2023 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ตามวันดังกล่าว